ทำไมครับ ชุดสวยไหม
ตะปูปู
ลาบูบูสวยไหม
สวยนะก็อาบน้ำไม่อาบ
อ่ะ
ทั้งแข็งไหน
นะน้ำแข็งใส่ให้แล้ว
ไม่
อ่ะอันนี้น้ำ
ไม่เอาน้ำ
ใส่น้ำก่อน พอแล้วไหมน้ำดูสิ น้ำพอไหม อย่างนี้เนี่ย <laughs> อ่ะ อ่ะใส่นี้ใช่ไหมคะใส่ทีใช่ไหม
กับน้ำ
อ่ะใส่เลย ต้องใส่เลย
อันนี้อะไร เข้าไปเลย
อะไรคะโปรตีนช็อกโกแลตเหรอ
เดี๋ยวกันแล้วไอติมเดี๋ยวกันแล้ว
อ่าโปรตีนช็อกโกแลตอ่ะ เปิดฝาตัก อ่ะตักเลย ตักเต็มช้อนเลย ตักให้เต็มช้อนเลย อ่ะเอาแค่นั้นก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาโปรตีนเอาเพนด้วยใช่ไหม
ขอบคุณจริง
อ่ะ
กินน้ำ
ตักเลย
กินไปเลย
เออใส่เลยค่ะใส่แก้วก่อนเดี๋ยวค่อยกินใส่แก้วก่อนลูกค่อยกิน เอาเอาใส่แก้วให้แม่ก่อน อ่าพอแล้วค่ะช้อนเดียวพออ่ะกินเลย อ่ะปิดฝาทีนี้
กินไปเลย
จ้าอร่อยไหม
กินกินไปเลย
กินไปแล้ว
กินกับปากไปเลย
กินกับปากไปเลย ไม่ต้องชงเลยใช่ไหม
ผมกินไปเลย ผมกินไปเลย
อร่อยไหม บอกท่านผู้ชมก่อนอร่อยไหม
โอ้
อร่อยไหมคะ
มัน
มันทำไม
เอาเจ้าด้วย
เอาเอาแก้วด้วยอ่ะเดี๋ยวน้ำมันไปเอาแก้วให้